สวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหาได้ นำพระสมเด็จเกศไชโยเป็นพระยุคปลายนะ เป็นพระยุคปลายแล้วนะครับยุคปลายได้หมายถึงปีพุทธศักราช 2409 ถึงปีพุทธศักราช 2415 นะ เจ้าพระคุณสมเด็จท่านได้รับสมณศักดิ์ใน พระราชนามสมเด็จพุทธาจารย์ในปี 2407 เพื่อนๆ 2408 ท่านก็สร้างสมเด็จเกศไชโย นะเพื่อที่จะนึกถึงตาของท่านคือ คุณตาชัยคุณแม่เกศคุณแม่ท่านชื่อเกศนะ คุณตาชัยคุณแม่เกศท่านจึงได้ ตั้งชื่อว่าเป็น สมเด็จเกศไชโยนะส่วน พ่อท่านโยมบิดาท่านเนี่ย เราก็รู้กันดีนะเพื่อนๆว่า ท่านเป็นสมเด็จ5แผ่นดิน แล้วก็เป็นสมเด็จที่ เป็นพระองค์เดียวนะ ที่กล้าสอน เจ้านายฝ่ายในนะเทศสอนให้คติธรรมกับ องค์พระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็ให้คติธรรมกับผู้สำเร็จราชการ เรียกว่า อำมาตย์บพิตรข้าราชบริพารเนี่ยท่านให้โอวาทเทศสั่งสอน ด้วยตัวของท่านเองต่อหน้าพระพักตร์เลย นะ ดังนั้นท่านจึงได้ชื่อว่าเป็นพระสมเด็จ5แผ่นดิน ที่ สามารถ เทศสอนเทศนาธรรม นะแก่คน ทุกชนชั้นนะทุกกลุ่มเลยทีเดียวในยุคนั้น นะครับ เนี่ย ดังนั้น ที่พ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้ว่าพระสมเด็จ บางองค์นะที่ ด้านข้างเนี่ยโดนฝนทำยาเนี่ย จึงมีที่มาที่ไปความเชื่อความศรัทธาอย่างองค์นี้ ถ้าใครดูคลิปของพ่อใหญ่มหาวัน จันทร์ที่ 30 เดือนมกราคมปี 2566 เนี่ย เราจะเห็นนะ เราจะเห็น ด้านข้างนี่โดนฝนอย่างองค์นี้เพื่อนๆอย่างพ่อใหญ่มหาได้กล่าวมาคลิปก่อนหน้านั้นนะที่เพื่อนๆได้คอมเมนต์มา อยากให้พ่อใหญ่มหาเล่า ทหารกลุ่มบุรพาพยัคฆ์กลุ่ม วงเทวัน นะอันนี้ก็เพื่อนๆก็ไปหาอ่านนะครับถ้าเล่าไปก็จะยาว <laughs> อย่างขออนุญาตที่เอ่ยชื่อท่านนะครับวาสนานานุ่วมเนี่ย รับหลวงพางเนี่ยพ่อใหญ่มหาอ่านมาตั้งแต่เล่ม1จนถึงเล่มที่10แล้ว <laughs> มี10เล่มนะ คือวาสนานานุ่วมนี่ท่านเขียนไว้ดีมากนะเพื่อนๆ ท่านเป็นผู้สื่อข่าวสายทหารมีอยู่ครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆ เมื่อปี นานแล้วนะครับ ปี ประมาณ4 ปีได้นะ พ่อใหญ่มหาได้นำนักศึกษาไปร่วมกิจกรรม นะ ไปร่วมกิจกรรมของกระทรวงวัฒนธรรม นะ แล้วกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเขามาเปิดงานที่ทำเนียบนะ ให้รัฐมนตรีวัฒนธรรมท่านนำ ข้าราชการนำพนักงานนำ ผู้นำองค์กรชาวพุทธนำผู้ที่มีส่วนช่วย โครงการนี้นะมาที่ทำเนียบเพื่อที่จะให้นายกนี่เปิดอย่างเป็นทางการ ในช่วง สัปดาห์ส่งเสริม ศาสนาวันมาฆบูชา นะ นานแล้วนะครับเกือบ4 ปีแล้วนะ พ่อใหญ่มหาก็ นำนักศึกษาไปร่วมโครงการนี้นะ สัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนี่ยในวันมาฆะเนี่ยปีนี้วันมาฆะก็ ตรงกับวันที่6นะ ต้นเดือนมีนานะ ต้นเดือนมีนาปีนี้ ไปเปิดที่ทำเนียบนะแล้วก็นายกคนปัจจุบันนี้นะครับท่านก็มาทำพิธีเปิด แล้วก็ถ่ายรูปกับรัฐมนตรีกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษากับผู้นำ กิจกรรมต่างๆนะ แล้วท่านก็ให้ นักศึกษานี่เดินถือป้ายจากทำเนียบมาที่ตึกที่ประชุมรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ถ้าเรานึกภาพนะจะมีทำเนียบตรงกลางแล้วก็จะมี ที่สำหรับทำกิจกรรมอยู่ ด้านซ้ายด้านขวานะครับถ้าเรามองไป ถ้าเรายืนอยู่ทาง ฝั่ง ที่บ้านสี่เสาเนี่ยถ้าเรามองขึ้นไปเนี่ย เราก็จะเห็นทำเนียบอยู่ตรงกลางถูกต้องไหมครับทางด้านขวามือเราก็จะเห็น ที่สำหรับ รัฐมนตรีเขาทำกิจกรรมหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบเขาทำกิจกรรม หรือว่า เวลาท่านทำกิจกรรมเกี่ยวกับ บ้านเมืองในวันสำคัญก็จะใช้ ตึกทางด้านขวามือเรา แต่ตึกซ้ายมือเราก็เป็นที่ประชุมของรัฐมนตรี นั่นแหละครับตึกนั้นแหละแล้วก็เอานักศึกษาหน่วยงานกระทรวงวัฒนธรรมที่ทำกิจกรรมในปีนั้น ไปอยู่หน้าตึกนะ หน้าตึก แล้วก็หลังจากนายกท่านเปิดงานถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ขึ้นตึกประชุมรัฐมนตรี นะครับ แต่เผอิญว่า มีท่านรัฐมนตรี มหาดไทยท่าน คนปัจจุบันนี้นะครับท่านขึ้นช้าหน่อยนะเพราะท่านให้สัมภาษณ์ แล้วพ่อใหญ่มหาก็ไปเห็น วาสนานานุ่วมด้วยนะครับ แล้วก็ได้สนทนากับ พี่ท่านนะ ว่าเราเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ท่านเลยนะ อ่านหนังสือรับรวงผางแต่เล่มแรกจนเล่มสุดท้ายเนี่ยก็ได้สนทนาคุยกับท่าน 4-5 นาทีครับเห็นตัวจริงๆกับวาสนานานุ่วมนะครับ รู้สึกประทับใจนะเป็นผู้หญิงที่แบบโอ้ ผมยาว พูดเสียงดัง แล้วก็เป็นผู้สื่อข่าวสายทหารที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ เป็นผู้สื่อข่าวที่สนิทสนมกับทหาร ทุกชั้นยศ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบรายละเอียดก็ไปหาอ่านดูนะครับไปอ่านดูได้นะท่านเขียนไว้ดีมากนะ การบ้านการเมืองเนี่ย เขียนได้แสบลึกถึงทรวงเลยทีเดียว นะครับที่เพื่อนๆถามพระยามหาอยากให้เล่าถึงทหารเหล่าพยัคฆ์บูรพาพยัคฆ์กับวงเทวันก็ไปหาอ่านนะพระยามหาถ้าเล่าไปก็จะยาว แต่อยากบอกว่าที่ได้คติความเชื่อนี้มาก็เป็นที่ประจักษ์องค์ผ่านศึกที่พระยามหาได้กล่าวว่าองค์ผ่านศึกเนี่ย คือ คุณพ่อท่านเนี่ยเป็นนายพลนอกราชการตอนนี้เกษียณไปแล้วท่านก็สิ้นไปแล้วนะ พี่ท่านเนี้ย ท่านไม่ได้เป็นทหารเหมือนพ่อท่านแต่ว่าพี่ชายท่านเนี่ยเป็นทหารหมดทั้งสองคนนะ จบจากจปรเป็นนายทหารแต่ว่าท่านเนี่ยเป็นอาจารย์ในมหาลัย แล้วก็เป็นอาจารย์ที่เดียวกันกับพ่อใหญ่มหาแล้วก็ไปเจอกันที่สมาคมที่เราเป็นสมาชิก VIP อยู่ท่านก็เอาองค์นี้ไป ก่อนหน้านั้นพ่อใหญ่มหาก็ไม่ได้รู้ว่าท่านมีนะองค์ผ่านศึกของพ่อใหญ่มหาไปเจอท่านโดยบังเอิญแล้วคล้ายกันเหมือนกับออกจากบล็อกพิมพ์เดียวกันคงเป็นบล็อกพิมพ์เดียวกันแหละครับ แต่ว่า เมื่อองค์หนึ่งผ่านการใช้อย่างพ่อใหญ่มหาขององค์ของพ่อใหญ่มหาไม่ได้ผ่านการใช้นะ ก็จึงไม่เห็นรอยสึกหรอมากเหมือนของท่านของท่านนี่ต้องได้มาจากปู่ปู่ก็มาพ่อพ่อท่านก็เป็นทหารก็ออกศึก บูรพาพยัคฆ์ในยุคนั้นน่ะสระแก้ว ถ้าใครอยู่แถวอำเภอตาพระยาสมัยก่อนก็เรียกว่าอำเภอตาพระยานะ แถวตาพระยาปี 2521 ถึง 2523 นะ 21 22 23 แล้วก็ 24 ปลายปี 24 ค่อยสงบนะ ช่วงนั้นพ่อใหญ่มหาเรียนอยู่ป.5 ป.6 นะ อยู่ป.5 ป.6 แล้วปี 24 เขมรแดงกับ เวียดนามรบกัน เขมรแดงรบกับ ของฮุนเซนนายกปัจจุบันเนี่ย แล้วก็เวียดนามก็มาช่วยฮุนเซนไล่เขมรแดงจนมาติดชายแดนไทยลูกปืนใหญ่ตกที่โนนหมากมุ่นตกที่โคกสูงตอนนี้เป็นอำเภอโคกสูงแล้ว นั่นแหละครับพ่อท่านก็เป็นนายทหารที่อยู่แถวค่ายสุรสิงหนาถแล้วก็ไป ปกป้อง ทหาร ชายแดน แถวนั้นพ่อใหญ่มหาจำได้นะครับโอ้รถถังรถเหล่ากาชาดวิ่งกันว่อนนะครับมาตั้งศูนย์เขาอีด่างตาพระยานะครับศูนย์รองรับเขมรแตกที่เขาเรียกในยุคนั้นนะ พ่อใหญ่มหายังได้เอากล้วยไปขาย คุณพ่อคุณแม่ยังพาแบกกล้วยไปขายให้พวกเขมรแตกทัพในยุคนั้น นะเสาร์อาทิตย์ก็ไปขายกล้วย ยังจำได้นะครับ นั่นแหละคือเหล่าทหาร เหล่านั้น ก็ไปจากนี่แหละครับ ปาจีนสระแก้วนะ ค่ายสุรสิงหนาถเนี่ยที่ว่านี่นะครับแล้วก็ ทหารที่ไปที่เป็น แม่ทัพนายกองก็ส่วนมากก็จะอยู่ในเหล่าบุรพาพยัคฆ์เราออกศึกนะ ลูกปืนใหญ่ตกใส่พ่อท่านนะกระเด็นไป3 เมตรนะพ่อท่านไม่เป็นไรนะ แขนขานี่ถลอกปอกเปลือกแต่ว่า ท่านยืนบอกว่าสมัยก่อน คือทหารก็จะมีพวกวิทยุมีตัวสะพายเป้นะครับเพื่อนๆนึกภาพออกใช่ไหมครับถ้าใครอายุ90เท่าอายุพ่อใหญ่มหาเนี่ย50ขึ้นคงจะรู้นะทหารสมัยก่อนเวลาออกสนามก็จะมี โทรศัพท์นะ คือเป็นใหญ่เท่ากับ กระมังเลยนะ ใช่ไหมครับถ้าหากว่าใครอายุมากๆคงรู้ แล้ว โอ้โหประมาณ2 เมตรนะครับสายขึ้นข้างบนแล้วก็ต้องมีทหารก็แบกเป้นะ แบกเป้โทรศัพท์โดยเฉพาะท่านเล่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็พ่อท่านนี่ก็ ยศตอนนั้นเป็นพันเอกท่านว่านะ พันโทหรือพันเอกนะเป็นผู้นำอ่ะ ถ้าระดับนายพันก็คงจะเป็น ผู้บังคับกองพันน่ะนำทหารไปยืนโทรศัพท์ พลทหารก็ถือเป้อยู่แล้วก็มีพวกทหารที่ติดตามนะอีก 4-5 คนถือปืนล้อมหน้าล้อมหลังนั่นก็ยืนคุยโทรศัพท์อยู่ปืนใหญ่ตกบังเอิญพอดีเลยนะครับ ตกใส่ข้างๆนะครับ คือทหารที่ยืนถือปืน S16 ที่คอยคุ้มกันเนี่ย ตายคาที่3เลยนะ คือตายแบบ หัวนี่แตกระเบิดใส่ขาหลุด คือตายอ่ะตาย คาที่3ส่วนทหารคนที่แบกเป้ให้นี่ก็แบบสลบสลายเลยนะ อีก2คนก็สาหัสส่วนท่านนี่กระเด็นนะกระเด็นไปแบบหลายเม็ดนะ จะด้วยเหตุเพราะว่ามีทหารเขาบังอยู่แล้วหรือด้วยเหตุอันใดก็ ถ้าโดยตามหลัก แรงโน้มถ่วงหรือกฎฟิสิกส์แล้วอาจจะเป็นไปได้ว่า มีทหาร3คนก็ยืนอยู่บังหน้าแล้ว ท่านก็ยืนอยู่ตรงกลางมีลูกน้อง3นายอยู่ข้างหน้าแล้วก็อีกคนหนึ่งก็มีเป้โทรศัพท์ท่านก็อยู่ด้านหลังถืออยู่ แต่คนเราอ่ะถ้าทหารตาย3คนเนี่ยไม่ว่าจะด้วยหลักกลศาสตร์หรือหลักฟิสิกส์แรงโน้มถ่วงแล้วก็ตามแต่เนี่ย ก็น่าจะหนักถูกต้องไหมครับพ่ออย่ามาคิดอย่างนั้นนะ แต่เนี่ยคือไม่หนักอ่ะ คือสามารถลุกขึ้นมาแล้วก็สื่อสารต่อขาดขาดเกินเกินพอให้เรียกหน่วยเหนือมา มาช่วยได้เนี่ยอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โนนหมากมุ่นนะ ถ้าใคร ลองเพื่อนๆลอง search ดูว่า สงครามโนนหมากมุ่นนะเนี่ยก็จะขึ้นนะแต่ตอนนี้เจริญแล้วนะครับแถวนั้นนะ นั่นแหละครับคือเล่าให้ฟังว่าบุรพาพยัคฆ์เนี่ยเขาเป็นหน่วยทหารนักรบนะไม่เหมือนเหล่าเทวัน เราวงเทวันเนี่ยเพื่อนๆก็ไปหาอ่านได้เพิ่มเติมนะเพื่อนๆ <laughs> เอาแค่นี้ก่อนนะพูดไปก็จะยาว เนี่ยองค์เนี้ย เรียกว่าสมเด็จเกศไชโยเนี่ยด้านข้างก็โดนฝนทำยามานะเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ยเก่านะ เราจะเห็นจุดตรงนี้เพื่อนๆครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ามวลสารเนี่ย มวลสารสมเด็จวัดระฆังถ้าเป็นของแท้องค์แท้เนี่ยจะยุบเข้าไปด้านในนะ มวลสารพวกยุบเข้าไปด้านในเนี่ยขอบมวลสารเขาจะคมดูองค์นี้เป็นตัวอย่างนะ เนี่ยด้านข้างนี่ฝนทำยาหมดเลยเนี่ย เก่าไหมครับดูสภาพเนี่ย ยุคกลางนะยุคปลายยุคต้นจะแตกต่างกัน เนี่ยเป็นพระยุคปลายแล้วเนี่ยเห็นไหมเก่าแค่นี้ก็ถือว่า เนี่ย เกศไชโยเกศชั้นนิยมเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยปลายฐานนี่จดที่ซุ้มระฆังเลยนะเพื่อนๆเหมือนลากฟันเลยนะเนี่ยเหมือนลากฟันเลย เห็นไหมครับบางท่านก็เรียกว่า บำเพ็ญทุกขกิริยานี่ปางบำเพ็ญทุกขกิริยา เดี๋ยวเรามาเข้ากล้องขยายกำลังสูงพ่อใหญ่มหาจะให้ดูเลยนะจุดตายของบางท่านที่ดูพระสมเด็จเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนเนี่ยเรามาดูลักษณะก้อนมวลสารที่เกิดขึ้นด้านในนะเพื่อนๆให้ดูก่อนเลยนะครับเดี๋ยวจะลืม เพื่อนๆจะได้เห็นว่าสิ่งที่พระใหญ่มหาพูดมาเนี่ย เป็นจริงแท้แน่นอนนะเพื่อนๆเนี่ย เรามาดูว่า จุดที่มวลสารยุบลงไปเนี่ยเป็นเช่นไรนะเพื่อนๆ เรามาดูกันนะครับ เพื่อนๆดูทุกเม็ดนะดูทุกจุดดูทุกมุม เนี่ยเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ เราจะเห็นขอบเขานี่จะคมนะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ ถ้าเราพูดแต่เราไม่เห็นภาพนี้ จะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าพูดแล้วเห็นภาพด้วยนี่จะสวยงามนะ เพื่อนๆเห็นเนี่ย นี่คือก้อนมวลสารเมื่อเขายุบลงไปด้านในเห็นไหมเพื่อนๆขอบก็จะคมเห็นไหมครับเนี่ย ขอบก็จะคมหนึ่งนะเพื่อนๆมีหลายจุดหลายเม็ดนะ เนี่ยเม็ดแดงเห็นไหมครับเนี่ยเม็ดแดง เนี่ยเม็ดแดง เราดูมุมไหนก็คมนะเพื่อนๆเนี่ย เขายุบลงไปด้านในก้อนมวลสาร เมื่อยุบไปด้านในเดี๋ยวขอบก็จะคมอย่างเงี้ย คมกริบเลยนะเพื่อนๆนะ ครูบาอาจารย์ท่านให้ดูสังเกตแบบนั้น หลายท่านเนี่ยดูเป็นจุดตายเลยนะเพื่อนๆ เราดูทุกเม็ดนะ เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยเมื่อก้อนมวลสารยุบเนี่ยเพื่อนๆดูขอบเขาคมไหมครับ ขอบคมเห็นไหมครับเนี่ย คือเขายุบลงไปด้านในอ่ะเห็นไหมนี่อย่างเงี้ยเห็นไหมเพื่อนๆคมกริบเลยนะ อย่างเงี้ย ฝีมือปลอมแปลงเลียนแบบมันทำไม่ได้อย่างเงี้ย ต้องให้ฝีมือธรรมชาติเป็นคนทำ เห็นไหมครับ พ่อใหญ่มหาพูดและย้ำแล้วนะเพื่อนๆพูดย้ำแล้วทีนี้เรามาดูภาพรวมด้านหน้า เนี่ย องค์เนี้ย แช่น้ำแน่นอนนะ แช่น้ำแล้วก็ดูลักษณะการฝนชัดเจนนะ การฝนชัดเจน การฝนชัดเจนเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เราเห็นร่องรอยการปริแยกการแตก เห็นไหมน้ำกัด น้ำเซาะน้ำแงะน้ำจินเห็นไหมครับ เนี่ยคือความเป็นธรรมชาติของเขาเนี่ยไหมครับ ฐานแรกที่เพื่อนๆคงได้ยินครูบาอาจารย์ท่านบอกเห็นไหมครับ เนี่ยปลาจะจดที่ ซุ้มระฆังนะแล้วที่พึงสังเกตอย่างหนึ่ง เส้นตายที่เขาดูกันนะ สมเด็จเกศไชโยจะมีเส้นเลือนลาง ตรงกลางฐานเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเส้นนี้นะ ถ้าเราดูเนี่ยเส้นขอบเลือนลางเห็นไหมครับเนี่ยยิ่งยาวมาเลยนะ เลือนลางนะ ไม่ชัดเจนแต่ว่าเลือนลางแต่เห็นมองให้เห็นมองรู้ได้การชี้ตำหนิจุดที่เขานิยมเรียกกันอ่ะเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆเลือนลางเห็นไหมครับเส้นเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย เส้นจ่ายตังเลยทีเดียว แล้วก็ซุ้มระฆังตรงเนี้ย ฐานแรกจดเห็นไหมครับนี่เลือนลางจดตรงนี้นะ เพื่อนๆดู สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ คือ พระชาวบ้านเนี่ย เพียงแค่ชาวบ้านอย่างพวกเราเขาไม่รู้ไงครับเพื่อนๆทำไมไอ้พวกเซียนมันรู้มันเห็นมันศึกษาแล้วมันชอบ ภาษาเขาเรียกว่าตกไฟมาเจอของเราเป็นพระแท้อย่างเนี้ย ถ้าพระอยู่ในมือตาสีตาสาเนี่ยเขาหลอกล่อเขาใช้กลยุทธ์กลอุบายซื้อในราคาที่แบบ เคยมีมาแล้วนะครับซื้อจากชาวบ้าน10,000ไปขาย10 ล้านมีมาแล้วนะเพื่อนๆ โอ้โหชาวบ้านเราได้เงิน10,000นะครับ ได้ไฟหนึ่งตัวนะ ซื้อไฟหนึ่งตัว นะครับแล้วแถวภาคกลางเนี่ยซื้อรถไถนาเดินตามได้1 คันน่ะเงินที่เขาให้อ่ะ นะครับ ซื้อราคา60,000ไปขาย13 ล้านนะเพื่อนๆมีมาแล้วนะ 60,000เนี่ยคือได้รถไถเดินตาม1 คันโอ้ชาวบ้านแถวอ่างทองเขาดีใจใหญ่เลยนะ เกศไชโยนี่โอ้ พ่อให้พระเกศไชโยไว้หนึ่งองค์นี่เซียนก็มาซื้อเลย รถไถนาเดินตามหนึ่งคันได้มาหน่อๆเลยดีใจ แต่ที่ไหนได้เขาเอาไปขายได้13 ล้านนะองค์นั้นนะ โอ้โหแบบ เนี่ยเขาจึงเป็นภาษาที่ตามมาว่าตกไฟวันนี้ตกไฟได้หนึ่งตัวโอ้ฟังแล้วแบบ แสบถึงทรวงเลยทีเดียว เนี่ยเพื่อนๆดังนั้นเวลาเราดูพระเนี่ย เราต้อง สังเกตต้องพิจารณาแล้วเราอย่าไปเชื่อไอ้พวกนี้ พระอยู่ในมือเพื่อนๆเนี่ยพระแท้หมดเลยพ่อใหญ่มหาดู ที่เพื่อนๆส่งมาให้ดู แล้วฟังจากที่เพื่อนๆเล่า เห็นไหมครับเพื่อนๆมีอยู่ท่านหนึ่งนะครับ เอาไปให้เซียนดูปรากฏว่าเซียนบอกว่า เจ๊นะเดินกลับบ้านนี่โยนลงคลองเลย บ้านนั้นอยู่แถวคงอยู่แถวปทุมนี่แหละ โยนลงคลองแต่คลองไหนไม่รู้นะแต่โยนลงคลองในคลอง5คลอง6ท่านบอกโยนเลย หลังจากนั้นมาไม่นานนะครับ2 ปีถึง3 ปีค่อยมารู้ว่าองค์นั้นแท้โอ้โหท่านแบบเข่าทรุด เสียใจมากอันนี้ท่านคอมเมนต์มาพูดคุยกันแล้วพ่อใหญ่มหาเชื่อนะเพื่อนๆ และเพื่อนๆรู้ไหมครับสมเด็จบางองค์นี่ตัดสินไม่ได้เพียงแค่เดือนเดียวนะพ่อใหญ่มหาเคย เอามาอยู่ในบ้านเนี่ย1 อาทิตย์ผ่านไปดูยังไงก็ไม่น่าใช่2 เดือนก็ไม่น่าใช่ เป็นปีนะ กลับมาก็ดูว่าโอ้โหองค์นี้ใช่ วันดีคืนดีนะเพื่อนๆบอกเลยนะ ไปเข้าฝันด้วยนะพระที่เราคิดว่าไม่ใช่สมเด็จที่เราเอามานะ เราดูแล้วเรา ด้วยความเคารพนะครับอันนี้พ่อใหญ่มหาเจอมากับตนเองนะหนึ่งองค์นะ เป็น บล็อกพิมพ์ของหลวงวิจิตรนะ นำท่านมาแล้วก็เอาไปวางไว้ในกลุ่ม ที่ไม่ใช่นะเพื่อนๆเอาวางใต้สุดเลยนะคือนานนานมาก เราดูยังไงก็ไม่ใช่นะ ดูยังไงก็ไม่ใช่ สุดท้าย ท่านไปเข้าฝันว่าท่านโดน นอนทับพระยมหานี่นอนทับ แล้วก็ บอกว่าให้ พระยมหาลุกขึ้นแล้วเอาขึ้นมาไว้บนหัวเตียงซะคือนอนทับท่านนานไปแล้วว่าอย่างนั้น แล้วก็ เห็นเป็นองค์เลยนะ เห็นเป็นองค์ของหลวงวิจิตรเลยโอ้โห ที่พ่อใหญ่มาเห็นมวลสารเห็นความเก่าเห็นธรรมชาติแล้วมันยังไม่ผ่าน แต่พอพ่อใหญ่มหาฝันคืนนั้นนะตื่นเช้าขึ้นมารีบเลยรีบไปค้นดูใต้โถเลย ไปดูอยู่ใต้โถจริงๆเพื่อนๆฝุ่นจับเต็มเลย นำท่านออกมาวางไว้ที่หัวเตียงขัดถูแล้วเอามาส่องใหม่พิจารณาใหม่เอากล้องเนี่ยแหละ สมัยนั้นกล้องพ่อใหญ่มหายังไม่มีกล้องกำลังสูงอย่างเงี้ย แล้วก็มาเอาเข้ากล้องกำลังสูงดูโอ้โหเพื่อนๆเอ้ย มวลสารขึ้นจับเม็ดพระธาตุขึ้นใสคราบน้ำมันตังอิวขึ้นโอ้โห พูดแล้วขนลุกองค์นี้ยังมีอยู่ยังอยู่กับพ่อใหญ่มหาองค์นี้ เนี่ยบางองค์ที่มาเข้าฝันว่าให้นำออกมา โดนองค์อื่นทับ <laughs> โดนองค์อื่นที่ไม่ใช่เนี่ยทับถมท่านนานไปแล้วท่านบอก แต่ในความฝันนะพ่อใหญ่มหานอนทับนะบอกให้พ่อหาลุกขึ้นได้แล้วแล้วก็นำท่านมาบนหัวเตียงซะท่านอึดอัดว่าอย่างนั้นนะ โอ้แล้วก็ แต่ที่พ่อใหญ่มหา ตีความฝันแตกก็เพราะว่า เราฝันเห็นองค์นี้แล้วองค์นี้เรามีแต่การที่นอนทับเนี่ย องค์อื่นนอนทับนะพ่อใหญ่มหาเป็นอย่างนั้นแล้วก็รีบไปดูก็เจอจริงๆ อันนี้เล่าสู่คนฟัง แล้วบางองค์นะครับเพื่อนๆมวลสารบางองค์ เราไม่เจอณจุดนี้นะสมมุตินะครับ มวลสารตรงนี้เราไม่เจอแต่วันดีคืนดีเรามาส่องเรามาเจอเม็ดดำเม็ดทองเม็ดแดงตรงนี้เพื่อนๆเคยไหมครับต้องเคยสักคนต้องเคยดู ถ้าเราส่องบ่อยๆองค์นี้เราส่องบ่อยๆเรารู้ว่าองค์นี้ไม่มีเม็ดนี้ไม่มี แต่อยู่ๆวันดีคืนดีเรามาส่องเรากลับมาเจอเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดทองหรือเม็ดหยกหรือเม็ดอะไรก็ตามผุดขึ้นตรงนี้ มันผิดสังเกตเห็นไหมครับ เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยคือพระนะ คือพระสมเด็จวัดระฆังอันนี้คือเล่าสู่กันฟังนะเพื่อนๆอันนี้คือด้านหลังนะ ด้านหลังที่โดนฝนทำยา ที่โดนฝนทำยาที่เล่ามาเมื่อกี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยคือสมเด็จเกศไชโยนะ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้ว ก็พิจารณานะแท้ไม่แท้นะ เนี่ยปูนเปลือกหอยเนี่ยเหมือนหอยเลยนะเหมือนหอย ที่เราหอยแครงอ่ะที่เราซื้อมา จิ้มน้ำพริกดูเปลือกเขาเหมือนเปลือกหอยเลยนะเพื่อนๆดูกายภาพก็เป็นอย่างนั้นสีเขาเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับนี่ถูกอกถูกใจก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่อง ส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ